สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับวันนี้มาส่งงานลูกค้าครับ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะครับ ได้มาทำการอัปเกรดติดตั้งโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Pro-Max เจ็ดสิบแปด วัตต์ครับ เป็น Purple Lens นะครับ พร้อมวงแหวน เจ็ด ดี คริสตัลครับ เดี๋ยวดูแสงหน้ารถกันนะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่วงแหวน เจ็ด ดี คริสตัลแบบกลมนะครับ ให้แสงสว่างของ แอล อี ดี ชัดเจนนะครับ แสงสว่างแน่นอนครับ ตามครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser ครับ Pro Max เจ็ดสิบแปด วัตต์ เป็น Purple Lens ครับ ตัวท็อปของทางร้านครับลิขสิทธิ์แท้จาก BT Premium ครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวเป็นไบซีนอนและ Bi-LED สูงต่ำเป็นตัวดูแสงหน้ารถกันนะครับ ปล่อยครับ ดูผ่านฟิล์มครับ สูงครับ ความสว่างข้างนอกในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆครับติดต่อเพจ Facebook ครับ BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับผมครับ